สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ เป็นงานสาลี่นะครับ สาลี่รถไถนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่ง รับน้ำหนัก ห้า ตันนะครับผม บรรทุก ห้า ตันนะครับ ลูกค้าสั่งสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บสีนะครับผม ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ชมกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินมุกนะครับผม เป็นสีน้ำเงินมุกนะครับ เหลือรอทำสีจริงนะครับผม ตัวนี้ทำพื้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ สีน้ำเงินนะครับ ลูกค้าอยากได้สีน้ำเงินนะครับ ก็จัดให้นะครับผม ตัวนี้เป็นพื้นเลสนะครับผม ผมให้เป็นพื้นเลสเลยนะครับผม เพื่อความคงทนนะครับ นี่ครับ เป็นพื้นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาหกล้อนะครับผม เป็นเพลาหกล้อ เพลาเดียวนะครับ สี่ล้อนะครับผม สี่ล้อก็จะประมาณนี้ครับ เปิดสองข้างนะครับผม เปิดข้างหน้านะครับ เปิดข้างหน้านะครับผมครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชมคอลากนะครับผม คอลากเป็นเพลาขนาดสองนิ้วครับ รูหนึ่งนิ้ว รูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ มั่นใจได้ครับ งานดามนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดความกว้างสองเมตรนะครับ สูงเมตรยี่สิบ ยาวสามเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างก็เป็นเพลาหกล้อนะครับ งานดำก็จะประมาณนี้นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ เก็บสีเก็บรายละเอียด ให้ทุกจุดนะครับ ตัวนี้ก็เหลือเก็บสีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยาง ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ครับผมเดี๋ยวถ้าเสร็จเรียบร้อยผมจะพามาชมอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ